Ford Ranger Raptor 2.0 Bi-Turbo ปี 2019 เกิดมาแกร่งกระบะพรีเมียม Full Option กระจังหน้าฟอร์ดเดิมๆ กันชนหน้าสีเมทัลลิกสวย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็ก 17 นิ้ว สีดำ บันไดข้างกันลื่น สติ๊กเกอร์ Raptor รอบคัน ของแท้จากโรงงาน เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด ไฟส่องบันไดหลัง แม็กไลเนอร์แท้ ไม่บรรทุกหนัก เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo 210 แรงม้า ฝากระโปรงเดิม น็อตไม่ขยับ ภายในสวยพรีเมียม สภาพสมบูรณ์ 99% พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม Paddle Shift สั่งการด้วยเสียง พร้อม Cruise Control หน้าจอสัมผัสมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง MP3 วิทยุบลูทูธ ระบบนำทาง Navigator กล้องมองหลังท้ายกระบะ แอร์ปรับอุณหภูมิออโต้ ปรับแยกซ้ายขวา เกียร์ออโต้ 10 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เบาะหนังสีดำ เบาะแท้เฉพาะรุ่น Raptor ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะแน่นนั่งสบาย ไมล์เพียง 124,000 กิโล ราคาเพียง 999,000 บาท รถสวยจริงไม่จกตาต้อง PM Auto Car เสรีไทย